สวัสดีครับกระแสข่าวดัง มาแล้วครับ เคยพูดไว้เป็นคนเจ้าชู้ไหม เปิดประโยคเด็ดเวียร์ คณารศ เคยพูดไว้เป็นคนเจ้าชู้หรือไม่ เป็นพระเอกซุปตาสุดฮอตเลยก็ว่าได้สำหรับเวียร์ ศุกลวัฒน์ คณารศนักแสดงในสังกัดช่อง 7ที่มีผลงานละครออกมาให้แฟนๆได้ชมกันอย่างต่อเนื่อง แถมในตอนนี้ยังขึ้นแท่นเป็นหนุ่มโสดอีกด้วยครับ ก็ยิ่งทำให้เนื้อหอมเป็นเรื่องธรรมดา หลังจากที่มีข่าวเลิกลากับอดีตคนรักที่คบหาดูใจกันมานานถึง 9 ปี ก็ยิ่งทำให้ตอนนี้หลายๆคนจับตาในเรื่องความรักของหนุ่มเวียร์เป็นพิเศษครับ ล่าสุดในอินสตาแกรม account หนึ่งได้โพสต์ภาพย้อนหลังความทรงจำหนุ่มเวียร์ในละครเรื่องคู่ซ่ารสแซบ มีบางช่วงบางตอนที่พระเอกของเรื่องอย่างเวียร์ได้พูดไว้ว่า ไม่ได้เจ้าชู้แค่เอ็นดูทุกคน เพียงแค่ประโยคสั้นๆแค่นี้ ที่กลับมาสร้างความฮือฮา ให้กับบรรดาแฟนๆอีกครั้งในตอนนี้ครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟังฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ